ถ้าคุณคือคนที่อ่านนิยายจีนจนตาแฉะ แล้วพอรู้ว่าจะถูกเอาไปทำซีรีส์ก็จะเริ่มถามในใจว่าบทจะพังไหมตัวละครจะตรงไหม ผู้กำกับจะอ่านนิยายจริง หรืออ่านแค่ปกผมบอกเลยครับ ปี สองพันยี่สิบห้า คือปีที่แฟนนิยายชนะ เพราะนี่คือปีทองของซีรีส์จีนดัดแปลงจากนิยายทำคะแนนดูแบนพุ่งแถมกระแสปากต่อปากแรงกว่าซีรีส์เงินฟาดบางเรื่องอีก วันนี้ผมคัดมาให้แล้ว ห้า เรื่องตัวจริงของปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่ดัง แต่ดีจริง ไปไล่กันทีละเรื่องครับ อันดับ หนึ่ง Under the Tree There's a Red House ใต้เงาไม้มีบ้านหลังคาแดง เรื่องนี้คือคำจำกัดความของคำว่าไม่ดังเพราะดารา แต่ดังเพราะหัวใจ ไม่มีซุปตาเบอร์ใหญ่ ไม่มีฉาก production อลังการ แต่กลับครองใจคนดูยาวๆแบบเงียบๆแล้วปัง เป็นซีรีส์แนวมิตรภาพวัยเรียน เล่าเรื่องการเติบโต ความฝัน และความสัมพันธ์แบบไม่ปรุงแต่ง ดูแล้วรู้สึกเหมือนนั่งย้อนเวลา กลับไปเป็นเด็กที่ยังมีเพื่อน มีความฝัน และมีเรื่องให้หัวเราะทุกวัน นักแสดงอย่างใจเซี่ยวเหวินหยางซี่จือ โจโวเคเอลวีเล่นกันแบบธรรมชาติ จนคนดูพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันไม่ได้พยายามจะซึ้ง แต่มันซึ้งเอง อันดับ สอง Flourishing Peony ยามดอกไม้แห่งรักผลิบาน การกลับมาของคู่ที่แค่ยืนเฉยๆ ก็มีคนกรี๊ดหยางจือหลี่เซียน แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้โดดเด่น ไม่ใช่แค่เคมีคู่ขวัญ แต่คือนางเอกที่ไม่ยอมจำกัดชีวิตตัวเองไว้กับความรักเฮอเวยฟางคือหญิงสาวยุคราชวงศ์ถังที่ทำธุรกิจเป็นคิดเป็นวางแผนเป็นรักได้ แต่ไม่ยอมให้ความรักมาทำลายอิสรภาพของตัวเอง ซีรีส์พีเรียดที่เล่าเรื่องผู้หญิงบวกธุรกิจบวกความฝันได้สนุกและทรงพลัง จนคะแนนดูบานขึ้นไปแตะราว เจ็ดจุดแปด และถูกพูดถึงว่าเป็นพีเรียดที่ดูแล้วรู้สึกทันสมัย อันดับ สาม A Record of a Mortal's Journey to Immortality คัมภีร์วิถีเซียน นี่คือการ comeback ที่สำคัญมากของหยางหยางจากพระเอกที่เคยโดนวิจารณ์ว่าหล่ออย่างเดียวหรือเปล่า คราวนี้เขากลับมาในบทหานลี่ ชายธรรมดาที่ไม่มีพรสวรรค์พิเศษ แต่มีความพยายามระดับคนไม่ยอมแพ้ชีวิต จุดเด่นของเรื่องนี้คือ ฉากต่อสู้ดุดัน ไม่เด็กเล่นภูเขาแม่น้ำสวยอลังการ การแสดงที่เงียบแต่ลึกแม้นางเอกจะมีเสียงวิจารณ์บ้าง แต่ภาพรวมคือนี่แหละซีรีส์เซียนที่แฟนรอมานานจริงๆ อันดับ สี่ The Prisoner of Beauty ปรปักษ์จำนนเรื่องนี้คือม้ามืดที่รอคอยนาน แต่พอฉายแล้วระเบิดจริง ดัดแปลงจากนิยายดังของเผิงไหลเคอร์เล่าเรื่องความรักที่เกิดขึ้นท่ามกลาง เกมการเมือง การชิงอำนาจ และการวัดไหวพริบเคมีของซ่งจูเอ๋อกับหลิวอวี่หนิงไม่ใช่หวานแบบน้ำตาล แต่เป็นหวานแบบยิ้มให้กัน แต่ในมืออาจซ่อนมีดแฟนซีรีส์พูดตรงกันว่า นี่คือผลงานที่ดีที่สุดของทั้งคู่ในปี สองพันยี่สิบห้า และเป็นซีรีส์พีเรียดที่ดูแล้วต้องตั้งใจดู ไม่งั้นพลาดเกมในเกม อันดับ ห้า The First Frost วันนี้วันไหนยังไงก็เถอะภาคต่อจักรวาลเดียวกับ Hidden Love ที่แบกความคาดหวังหนักมากแต่ข่าวดีคือ ไม่พังเล่าเรื่องของเวิร์นอีฝานและซางเหยียนรักที่ไม่ได้โฉงชางแต่ค่อยๆ ซึมเข้าใจคนดู ไปจิ้งถิงจางรั่วหนาน ได้รับคำชมทั้งการแสดงและ visual และแถมเพลงประกอบจาก Mayday แซนนี่แฮงบิเชนมาโอบุยิคือเปิดวนจนคนดูต้องไปเพิ่มใน playlist ออกอากาศต้นปี สองพันยี่สิบห้า กระแสดีทั้งในจีนและต่างประเทศ จนติด top ซีรีส์บนหลายแพลตฟอร์ม ปี สองพันยี่สิบห้า คือปีที่พิสูจน์ว่าซีรีส์ดัดแปลงจากนิยาย ถ้าทำด้วยความเข้าใจต้นฉบับ มันจะโคตรทรงพลังไม่ใช่แค่เอาชื่อดังมาขาย แต่คือการเคารพตัวละคร เคารพคนดูและเชื่อในพลังของการเล่าเรื่อง แล้วคุณล่ะ ดูไปแล้วกี่เรื่อง หรือมีเรื่องไหนที่คุณคิดว่า เฮ้ย เรื่องนี้มันควรติดโผกว่านี้ คอมเมนต์มาคุยกันครับ